สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมโซนี่นะครับ อาการ KLV รุ่นนะครับ KLV-32R402A นะครับ อาการนะครับภาพเต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเต้นไหวๆนี่ครับ เดี๋ยวกดเมนูดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับผมหาปุ่มอยู่ ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แกะเครื่องมาก็จะเจอแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ต้องแกะตรงนี้ออกครับ นี่นะครับ การลองนะครับ ก็ควรจะถอดแผ่นเหล็กออกนะครับ แผ่นเหล็กครับ แล้วก็หาประเทปยึดไว้ครับ เพื่อไม่ให้มันเคลื่อน เดี๋ยวสายแพรจะมีปัญหาครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องมาลองดูครับว่าจะตัดตรงไหน บอร์ดนี้ที่จริงมันก็โซนี่ตัวนี้ก็เคยลงหลาย คนละรุ่นครับยี่ห้อเดียวกันเนี่ยก็อาจจะตัดเหมือนกันก็ได้ครับ ที่จริงการวัด CKV มันสามารถวัดได้ครับว่าตัวไหนมีปัญหา เคนไฟมันจะต่างกันครับ อาจจะมากกว่าหน่อยหรือว่า ต่างจากจุดอื่นนะครับพูดง่ายๆแต่ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยวัดครับ ผมก็ ตัดตาม เทคนิคตัดตามความ ชำนาญประสบการณ์ของตัวเองครับที่ผ่านๆมา ก็มองเห็นว่า CKV ก็ตัดไปเรื่อยๆครับเอาง่ายๆดีกว่า ไม่ใช่ว่ามองปุ๊บรู้ปั๊บตัดปั๊บไม่ใช่ครับ ก็ไม่ได้ก็บัดจีเข้าใหม่ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการดูครับว่า ต้องตัดตัวไหน นี่ครับเพื่อความสะดวกสบายก็ควรถอดครับที่จริงไม่ต้องถอดก็ได้ครับยึดน็อตแล้วก็เลื่อนแผ่นเหล็กแง้มตรงนี้แล้วตัดตรงนี้เอาได้ครับ แต่นี่เพื่อความสะดวกสบายและมองเห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูภาพกันหน่อยครับ เนี่ยครับ ก็จะมาในแนวนี้ครับ ดูครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาลงมือตัดกันส่วนมากการตัดนะครับ ก็จะมาอยู่ตรง คัตเตอร์ไปไหนละ ก็จะมาอยู่ตรงแนวตรงนี้ครับเดี๋ยวจะมาดูครับผมจะมาบอกตอนตัดเลยครับผมจะไม่บอกว่าตัดตรงไหนครับคือถ้าตัดภาพได้ แบบดูได้ก็จะมาบอกรายละเอียดว่าตัดอย่างนี้อย่างนี้นะครับโอเคครับผมต้องหยุดคลิปก่อนนะครับ นี่นะครับ ดูตรงนี้เป็นหลักครับ ดูจุดแดงๆตรงนี้ครับ สีทองแดงนะครับ S V C S T ตัวนี้ครับตัวแรก ที่เหลือก็ตามมาครับ CKV 2 CKV B 2 CKV B 1 4ตัวครับ ก็ตรงนี้1นี่ครับ CKV เริ่มแต่ด้วย1 2 3 4 1 2 3 4ครับเดี๋ยวจะตัดแค่4ตัวตรงนี้โดยการตัดผ่านตาปลาตรงนี้ใกล้ใกล้ทองแดงตรงนี้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมทำสักครู่ครับ การตัด CKV ทั้งหมดนะครับ ไม่เต้นครับแต่ว่าจะเป็นเส้นแดงๆเห็นไหมครับนี่ต้องแก้ไขใหม่นะครับอาจจะมีการบัดกรีจุดไหนเข้าหรือว่าต้องตัดเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะทำให้มันดูสดใสแบบเนียนๆได้ไหมโอเคครับผม เพื่อให้การเห็นภาพง่ายขึ้นครับเนี่ยผมตัดออกหมดนะครับ4จุดนะครับที่บอกครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาลองดูครับจะมีการบัดกรีส่วนไหนเข้าไปอีก ก็นี่ครับ หลังจากที่ตัดก็มันจะมีเส้นนะครับโอเคเส้นแดงบางๆครับแต่ของเดิมจะแบบ ห่างๆทีๆแต่นี่มันดูเล็กแล้วมันจะดูเหมือนมองไกลจะไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปแล้วกันครับจะทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าควรตัดตรงไหนถึงตรงไหนนะครับก็ดูคลิปไม่จบแล้วกันครับตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับก็ถือว่าโอเคครับ ดูไกลก็ไม่ได้เสียสายตาก็มองเหมือนจะปกติด้วยซ้ำไปครับ ก็อาจจะมีเส้นผิวแดงๆเล็กๆก็เป็นธรรมดาครับของการตัดผมพยายามจะให้เนียนที่สุดแล้วมันก็ได้แค่นี้ครับ โอเคครับก็มองไกลๆก็ โอเคครับ มองไกลๆก็จะมีริ้วๆนะครับเห็นไหมแดงๆ ก็คงจบคลิปเพียงนี้ครับถ้า ใครทำรุ่นนี้ก็ลองดูนะครับบางตัวอาจจะทำได้บางตัวอาจจะทำไม่ได้ครับก็อย่าว่ากันครับ ก็ คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม